ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1046 ย้อนรอยปาฏิหาริย์หลวงปู่สวง ตอนที่ 2จากตอนที่แล้วเราได้ฟังอาจารย์สาโรจน์เล่าถึงเรื่องราวของหลวงปู่สวง เหมือนดั่งเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆจากการที่จัดทำพิธีบวงสรวงตามแบบอย่างของชาวสวย เมื่ออาจารย์สาโรจน์ได้เล่าค้างถึงตอนที่หลวงปู่ได้เดินทางมาที่วัดบ้านสะเดา แล้วขึ้นไปนั่งบนแคร่ให้ลูกศิษย์หามไปทั่ววัด และขณะที่หลวงปู่นั่งอยู่บนแคร่นั้น เรามาช่วยกันตีปริศนาไปด้วยกัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เรามารับฟังอาจารย์สาโรจน์เล่ากันต่อเลยครับ แล้วอย่างอภินิหารของหลวงปู่ที่อยู่ใกล้ๆชิดกับหลวงปู่เนี่ยมีอะไรอีก
ที่ผมเห็นที่เห็นกับตาก็คือตอนยกแคร่กฐินจากวัดสังแกวัดบ้านสะเดา
ยกแคร่ที่เอาหาม
แคร่กฐินสามัคคีแต่ก่อนมันจะเป็นเชิงกฐินครับไปทอดถวายที่วัดสังแกคือวัดบ้านสะเดาตำบลสะเดาอำเภอบัวเชษนี่แหละท่านออกจากบ้านจบกไปท่านก็เข้าวัดนี้แล้วท่านเห็นเชิงกฐินเก่าท่านก็ยกลงมาให้ยกลงมาแล้วท่านก็นั่งให้หามไปทั่ว
อ๋อ เหมือน
มาหยุดที่บ้านลุงตรงปันเน็บเสร็จยกขึ้นรถ น่าแต่ตอนนั้นน่าจะเป็นรถเสีย รถบักต้อยอยู่ขอนแก่น กับรถเสียนองเสียน้อยตักธงชัยโคราชท่านก็ยกไปผมก็ไปด้วย
อ๋อ
จุดหมายปลายทางคือวัดนาดี
นาดีที่ไหน
นาดีปราจีนบุรีอ่ะอำเภอนาดีวัดวังหินครับ
อ๋อ ครับอ๋อ
สมัยนั้นจะมีพระอาจารย์จักรวาลครับรุ่นนั่งแคร่
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ตอนนี้ท่าน
ตอนนี้ท่านไปอยู่ทางนู่นแล้ว
ที่เลยนะฮะ ใช่ไหมเลย
ครับทางเหนือ เลยแล้วครับ
เอออืม
นี่รุ่นนั่งแคร่แหละแต่ก่อนที่ทำ แล้วบังเอิญผมก็ไปด้วย มีคนจีนข้างหลังนั่งด้วยคนหนึ่งคนขับรถคือบักต้อย ขึ้นเขาไอ้ตรงกระบินเลยไปอ่ะท่านยังไม่ถึงกระบินไอ้ตลาด79อ่ะ
อืม
จาก เนี่ยจากปักธงชัยเนี่ย
อืม
อันนี้ที่เห็นกับตัวเองก็คือฝนมันตก
ครับ
หลวงปู่ก็นั่งบนแคร่แต่ไม่ยอมนั่งในรถ ไม่เปียกนะครับ
อ๋อ นั่งบนแคร่อยู่หลังรถเหรอฮะ
อันนี้ที่เห็น ครับแคร่กฐินจะตั้งอยู่หลังรถ
อ๋อแล้ว
ฝนไม่เปียกเลยครับ ฝนตกแต่ไม่เปียกหลวงปู่ผมข้างๆก็ไม่เปียก
อ๋ออาจารย์สาโรจน์ก็นั่งอยู่ด้วยข้างหลังเหมือนกันเหรอฮะ
นั่งอยู่ด้วยครับตอนนั้น
เหรอ
ครับ แต่บังเอิญคนจีนที่อยู่ทาง ประจีนน่ะก็บินน่ะ
ครับ
ท่านก็พูดออกมาว่าโอ้หลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ฝนไม่เปียกแค่นั้นแหละครับเปียกกันทั้งหมดเลย
อืม เหรอ
นี่แหละผมก็เลยแซววันนี้แหละสมน้ำหน้าหัวเราะกัน
แล้วหลวงปู่ก็เปียกด้วยเหรอ
ตอนหลังเปียกทั้งหมดเลยพอพูดเสร็จ
เหรอ
โอ้ยหัวเราะกันอยู่ที่เห็นกัน ชัดๆเลย
อืม หลวงปู่ไม่หลวงปู่ไม่เขกบาลเอาเหรอ
นี่ หลวงปู่ยิ้มยิ้มสมน้ำหน้าเลยแต่ผมบอกมันน่าจะสมน้ำหน้าไม่ยิ้มเฉยๆก็ไม่เปียกนะไม่น่าพูดอ่ะ
อืม <chuckles>
เสร็จแล้วก็ยกแคร่กฐินลงตรงวัดวังหินแต่ไม่เข้าวัด
อืม ครับ อ้าว
ไม่เข้าวัดวันนั้นแต่ใช้ด้วยแต่ใช้ครับใช่
อืมอืม
สองสามคนก็พากันหามหลวงปู่ขึ้นวัดวังหินนะครับอาจารย์จักรวาลอยู่ข้างบนเขา
ครับ อืม
หามเป็นกิโลครับท่านเหงื่อแตกสะเลย
โอ้โฮ อืม
หามจนอู้เหนื่อยมากไปถึงก็ท่านนั่งนิดนึงพระอาจารย์จักรวาลถวายน้ำถวายอาหารก็ไม่ฉัน
อืม
เสร็จแล้วก็ เฮียนองเจ๊น้อยปักธงชัยโคราชเรารู้หลวงปู่มาก็
อ๋อเจ๊น้อย เจ๊น้อยใช่ไหม
ครับเฮียนองกับเจ๊น้อยครับ
เออกับพี่อะไรนะ
ท่านก็บึงรถไปเลยบึงรถไป
พี่ อืม เหรอ
บึงรถไปแล้วก็รับหลวงปู่ขึ้นแล้วก็กลับมาปักธงชัยโคราชแล้วไปนอนบ้านเจ๊โอง
อ๋อเจ๊โอ่งอืมอืม
ครับนอนบ้านเจ๊โองปักธงชัย
อืม
ตรงนั้นก็แวะตลาด79แล้วก็ซื้อบุหรี่กรองทิพย์ ท่านก็สูบมาถึงบ้านเจ๊โองก็สูบ
อืม
ด้านซ้าย หนึ่งมวนขวาเดือกหนึ่งมวนคือสูบสองมวนแต่ทิ้งซ้ายขวา
อ๋อเออสูบทีละมวนใช่ไหมแต่ว่าหรือ
ครับทีละมวนมวนหนึ่งสูบแล้วทิ้งด้านซ้ายมือมวนหนึ่งทิ้งด้านขวาคนก็เก็บ
อ๋อ อืม อืม
เหลืออีก18มวนโยนให้ผมปุ้มมาเลย
เหรอโอ้โฮ
ผมก็เก็บไว้ตอนนั้นผมก็แจกเขาไปหมดไม่น่าเลย
อืม <laughs>
คนบุรีแต่ก่อนเต็มเลยให้พวกเสียจากกรุงเทพเยอะแยะเลยเสียตีจากไต้หวันอะไรมาแต่ก่อนมาที่บ้านเราก็ให้ไปหมดทั้งเส้นผมทั้งซานหมากไม่ได้หวังอะไร
อืม เหรอ อืม อืม ใช่ๆๆอืม
เขาขอก็ให้
นะเหมือน
มีความผูกพันแต่มีความเร้นลับอย่างหนึ่งก็คือไอ้เรื่องที่ไปแม่ฮ่องสอนกับตาชัยและตัดไม้ไผ่
ไปตัดไม้ไผ่
ครับแม่ฮ่องสอนออกจากกระท่อมลุงตรงป้าเน็บที่ทุ่งนานั่นแหละบึงเลย
ครับ ครับ
แต่ชัยขับไปผมก็คิดว่าจะมาลงที่ลำดวนที่สุรินทร์กลับบ้าน
ครับ อืม
ไม่ถึงแล้วบึงไปเลยครับนี่ยาวเลย
แล้วหลวงปู่ชี้ไปตลอดไม่ชี้ตลอดเลยหรือไงวะ
ไม่เลยชี้แล้วครับสไตล์หลวงปู่ถ้าติดตามให้ละเอียดจะใช้การชี้
ใช่ๆ
จะไม่ใช้คำพูด
อืม ใช่
ชี้ซ้ายชี้ขวาชี้ตรง
อืม
แต่เวลาจะหยุดจะเคาะปึ้งปึ้งปึ้งชบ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 หยุด
อืม
หยุดเยี่ยวหลักกิโลไหนเลขนั้นก็ออกเลยเนี่ยประจำนานหลวงปู่
<chuckles>
มันอาถรรพ์มันแฝงด้วยวิชานี้ผมว่ามันเป็นองค์เดียวในโลกที่สำเร็จวิชานี้ด้วยแฝงมา
อืม ใช่ๆใช่มันแปลกมาก
แต่ก่อนดำนากี่กรรมท่านเอ้ยนับเลยออกเลยเลข
<chuckles> ออกทุกอย่างเลย
โอ้เดิน ครับต้นขี้เยี่ยวเป็นเลขหมด
อืม <chuckles>
คนกรุงเทพแต่ก่อนพวกเสียอ้าเสียอะไรแต่ก่อนอายุมากแล้วจะมาอ้วไม่เชื่อใครแล้วอ้วเชื่อหลวงตาสวงเหรอ
อืม
มาถึงโยนอะไรให้ปุ๊บก็ไปเลยวิ่งเลขวิ่ง
เหรอ
ทีละ5 ล้านเนี่ยก็ได้เยอะแยะสมัยก่อน
โอ้วิ่งทิ้ง5 ล้านเหรอ
ครับ5 ล้าน
อืม
ไม่งั้นแกจะเอาฟืนจากเฮียชัยหลักศรีเอาฟืนจากกรุงเทพมาถวายหลวงปู่
อืม
<laughs> สมัยก่อน โอ้ผมเห็นแล้วตลก
อืม อืม
ตอนทัวร์คณะทัวร์จากศรีราชมาสมัยเมื่อปี 40 น่ะ มาเป็นรถทัวร์เลย
อืม
จอดที่กติดถนนกระท่อมหลังสูงต้นเต้นเข้าแถวเรียงคิวถวายเงิน
อ๋อ เออ
ไล่เป็นหมื่นน่ะ พอคนสุดท้ายพยาบาลหมอสุด
อืม ย้อนกลับไปตอนที่หลวงปู่นั่งบนแคร่ ไม่มีใครรู้ว่าเพราะอะไร หรือว่าหลวงปู่ต้องการจะสื่ออะไร ถึงได้ขึ้นไปนั่งบนแคร่ แล้วให้คนหามเดินไปไกลเป็นกิโล นี่แหละหลวงปู่สวง ท่านจะไม่พูด ให้ทุกคนได้มองถึงการกระทำ แล้วตีความหมายกันเอง แล้วท่านล่ะ เมื่อได้ฟังกันแล้ว ท่านคิดว่าหลวงปู่ต้องการที่จะสื่ออะไรให้กับพวกเรา แล้วในช่วงนั้นประมาณปี 2540 อภินิหารของหลวงปู่สวงดังไปทั่ว ขณะที่คณะพยาบาลชาวศิริราช ถึงกับต้องเหมารถทัวร์มากราบหลวงปู่กัน ในคลิปหน้าเราจะมาฟังกันต่อว่า เมื่อคณะพยาบาลชาวศิริราชเดินทางไปถึงจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรอีก อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ